เจ็บคอเป็นไข้หมอบอกว่าเป็นทอนซิลอักเสบไข้สูงไม่มากไม่มากแต่ว่าคอเนี่ยหนักเลยระบมบวมเลยสักพักนึงก็เป็นก้อนที่คอขึ้นมาประมาณสักสามนิ้วได้จับสัมผัสได้ว่าสองข้างมันไม่เท่ากันแล้ว
ค่ะ ของเรายังไงบ้าง
กระทบมากเลยค่ะ
ค่ะ
กังวลว่าจะเป็นมะเร็งไหมเป็นโรคอื่นแทรกซ้อนไหมอะไรอย่างงี้กลุ้มใจมากกลุ้มใจว่าเอ้ยก็เข้าไป
อืม อือฮึ อือฮึ
search ใน ว่าเออมันสามารถกลายเป็นโรคอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เครียดอายุมากขึ้นเวลาพักผ่อนก็น้อยลงหนักขนาดแบบนั่งนั่งแอร์เย็นหน่อยก็ไม่ได้น้ำมูกไหล
อืมนะคะ ค่ะ
เช้ามาจามจามไม่หยุดเลยค่ะทั้งวัน
อืม อา
คอแห้งมันมันยุบลงยุบลงแล้วก็ภูมิแพ้พี่ก้อยดีขึ้นก็ดีขึ้นเยอะไม่ค่อยเป็นไข้ด้วยเมื่อก่อนไข้หวัดนิดนึงก็เป็นแล้วค่ะนี่ก็ตอบโจทย์ดีมาก
ขึ้น